แปด เก้า สาม อ่าได้แล้วนะคะสำหรับเลขธูปนะคะ
นั่นละเลขธูปนะครับแล้วเลขเขาจะมีอยู่สองชุดระหว่างธูปปูกับนี่
แปดเก้าสามนะคะ
ซึ่งงวดนี้ธูปปูน่ะ ผมบอกว่าตัวแรกอ่ะเขาเลขจะ
ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวินาทีนะคะเขาบอกว่าให้เปิดทางนะคะท่านผู้ชม ขอให้เปิดทางมาหน่อยนะคะอาจารย์ยังมาไม่ถึงเลยนะคะ ดูนะคะท่านผู้ชม
ผู้ใดถ่าโดนก็โมขอให้ถือเลขหลายก็โมเด้อ
อาจารย์มาแล้วอย่าเฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ คุณแม่
เด่น ไม่ ไม่ติดไม่
เอา ภาพชัดเสียงชัดไหมเนาะท่านผู้ชมนะคะแอดใส่ไมค์ ไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่านะคะ
รถ หัวติดติด ลบ โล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 อ่ะได้แล้วโอเค โอเคโอเคครับ โอ้โลโลสวัสดีครับสวัสดีครับ เอา ว่าเป็นนักร้องเกาหลีป่ะนี่
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะคอมเมนต์หน่อย
ครับสวัสดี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 ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ผู้ใดว่ารอถึงเลขเด้อวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะอ่ะพร้อมกันเฮา อ๋อสิเป็นลม เอาเอา ผู้ใดเล่นเฟซดูเข้าไปแชร์ให้ในเด้อไลฟ์สดนะครับเนาะมา อ๋อได้เลยครับเนี่ยยะเย้าเนี่ย เนี่ยเด้อคือได้ทำบุญนำ ถึกหลายปานไหน ไม่บ่ค่อยดีปานไหนมื้อนี้ ผู้ใดอยู่น้ำไม่ก็เช็คไม่เด้อขอบคุณนะแม่เด้อสาธุครับขอบคุณหลายๆครับ
<laughs> ดึงหันเลยพี่น้อง
ถอดออกเลย โอ้อนุโมทนาบุญน้ำนะครับเด้อแม่ผ่านนะครับจำปานินนะครับ แม่บอกกับพี่ไปแล้ว อนุโมทนาบุญเด้อสาธุครับผู้ใดแน่เนี่ย ผมเช็คไหมผมก่อนเด้อ เอาเอา อันเอากระเป๋าผมมาเนี่ยเน็บเพชรเน็บเพชร เอาของไม้มาเนี่ย ไม่เขามาติดได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอนาทีหนึ่ง เนี่ยผมเห็นแม่เขาเก่าเหรอแม่มาดูกโม เนี่ยยังเกี่ยยังแม่เกี่ยสมนี่แต่ละคนนี่มาดูนะครับไม่เฮียเป็นล้มมาแม่มือน่ะ โอ้ยคนหลายคนหลายครับคนมือนั่นกับประมาณเป็นหมื่นได้เนาะแม่เนาะ โอ้ยแม่บัดนี้ก็จังมาลืมเนาะอันบอกไว้นะ อันบอกไว้ว่าถ้าเลขเขาจะพากันใส่บัวแดงแก้บนนะครับเก้ามือวันนี้วันสุดท้าย โอ้ยเก้ามือแล้วเด้อปูเด้อเอาเอาใส่กับใส่ เอาของสี่กันเพื่อนาเขาเนี่ยผมใส่ให้ปีนึงเลยเอาเออ นะ ก็คือมันมีเขตครับมันจะมีอ่า ลูกศิษย์เมืองพ้นเราใส่บัวแดงมารุ่นเลขย้ำแล้วเราถึงจะละหกแสนเจ็ดแสนเทละล้านสองล้านผมก็เลยบอกปูว่างวดนี้กันเขาผมจะใส่กับพี่อ๋อถือกันแล้วบัดนี้ก็ได้ใส่แล้วครับเก้ามือแล้วเด้อ อ่ะแล้วก็
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะแนวทางโชคลาภคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ
อ่าถ้าถือเลขน้ำกันงวดนี้งวดหน้าไม่แห่น้ำกันอีกแล้วครับเนาะ โอ้ย มันนั่นหักเนาะมันก็เลยมาอยู่เอาเอาใส่ว่าเป็นวิธีนะปูเด้ออ่าเอาเอาละเมียสิป๋า อ่ะนะครับมือแห่นี่คนก็ หลายครับหลายคนนี่อันนี้เขาเอิ้นหน่อยเพราะมือแห่ผู้ลางคนปีนกกไม้เบิ่งผมเด้อเออมือนี้ยังไม่ได้ปีนกกไม้แต่ว่าก็แออัดแน่นกันยับเอากันนะครับขอความร่วมมือนะครับเนาะเข้ามาก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเนาะอย่ามีปากเสียงกันแล้วก็ ซอยๆกันกันยับเอากันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้กะถามมาถ่ายรูปเดียวเดียวจะได้ถ่ายทุกคนมันฮ้อนใครอยู่มือนี่อากาศมันยังเย็นๆอยู่ถ้าเป็นคือมือแห่นี่ตายนะครับเนาะ การเลขงวดนี้นะครับเนาะกับฝันแล้วมื้อนี้มาหลายๆนี่ก็จะบอกเลขธูปมีไผว่าคันเห็นเลขทูบแม่อยู่นี่
เป็นเลขฝัน โอ
โอ้นะ
้
แต่ว่าโอ้ผู้พยพเพิ่นลอยเบิ่งเลยเนี่ย นะครับ ก็คือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเลขเนี่ยมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับอาจารย์นอตตี้แต่ว่าคืออาจารย์คนอื่นอาจารย์คนอื่นเขาจะบอกว่ามาแน่นอน การันตีอย่างนั้นผมเนี่ยบอกไว้ก่อนว่า ไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้สติวิจารณญาณด้วยนะครับเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเพียงแนวทางแล้วก็สนับสนุนลอตเตอรี่ถูกกฎหมายนะผมจะบอกเคยยืนยันว่ามาแน่นอนมันเป็นแค่การเดาการให้ของเขานะครับเนาะเขากับเปิดใส่สติวิจารณญาณแต่ว่าขนาดผมมาบอกการันตีนี่ก็สิบ สิบสี่งวดเข้าสิบสามงวดผมเนี่ยพี่น้องอ่านะครับเนาะขันเขาไปบอกว่ามาแน่นอนยังไงเนี่ยมันเป็นการหลอกลวงประชาชนแต่นี่เขาบอกว่าเป็นแค่แนวทางนะครับเดินเลขงวดนี้นะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดนะครับเนาะ อ่ะแปดยังไผสิไล่แต่แปดศูนย์หอดแปดเก้าก็ได้ไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ชุดเจาะอาจารย์มีแปดหนึ่งแปดเจ็ด แปดสี่แปดศูนย์ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์นะครับเม็ดเดียวคือแปดหนึ่งหนึ่งแปดสามตัวมี แปดหนึ่งเจ็ดกับแปดหนึ่งสี่นะครับเด้ออ่า
แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสี่นะคะ
ส่วน ตอนนี้มีปัญหาเดียวถือเลขมันว่าแม่นเรื่องยากดอกมันซื้อบ่ได้นะครับปัญหาตอนนี้นะว่าแม่นอันเด้เขาบ่จ่ายเขาบ่ขายเลย กะแม่นผมเป็นเจ้ามือผมก็บ่ขายอ่ะมันเข่าคักเนาะ คืองวดเมื่อกี้เราเขาซาว่าเจ๊ใหญ่สั่งดับเก้าไม่มีแน่นอนอย่างเงี้ยมาสองโตผลงวดก่อนนะครับก่อนหน้านั้นกะซีมาสองโตนะครับเนาะคันเลขวิ่งตัวเดียวเขาเนี่ยสิบสี่งวดนี่นับตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยเขาเข้าไปสิบสามงวดเขาลุ้นงวดเดียวงวดที่บอกว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ถามแม่แล้วเบิ่งแล้วเหมือนหลายงวดนั่น แม่ดิซื้อก็คักงวดนี่มานะเหมือนดากเลยงวดนั่นนะครับนั่นแหละแล้วก็กลับมาดังอีกกับเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดหลังงวดที่กับเจ็ดเก้านะครับเนาะอ่า ก็มีคนถือสามตัวหลายนะครับแต่ในเบื้องคลิปใน ติ๊กต็อก นะผมไปลงว่าวเจ็ดเก้าเจ็ดตะถึงบุนะครับเนาะแล้วกลางงวดนี้ ผมก็ฝันแล้วนะครับฝันแต่ว่าไอ้ทุกคนแปลเอาผมฝันว่าผมนี่ติดคุกนะกับน้องไทเกอร์สองคนนะครับถือขังถือขังอยู่ในห้องห้องคุกแล้วก็มีกำไรเนี่ย
ความฝันของอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
อี เอ็ม เนี่ยมาอยู่ขาหางซ้ายล่างนะครับเนาะอ่าในคุกน่ะผู้คุมเนี่ยเป็น เอฟ ซี อ่ามาขอถ่ายรูปพร้อมในในฝันน่ะนะวันนี้ก็ลิ้นนำท่าให้ก็มีมูมาเยี่ยมบักนึงชื่อว่าเอนะครับเนาะซึ่งแปลนี่คุกเนี่ยแปลว่าหยังขังแปดนั่นว่าล่ะอ่าผู้น่าจะขังแปดล็อกแปดไปให้เราแล้วเพราะเขามีกำไร อี เอ็ม พร้อมอยู่ขาใส่ล่างคือทาตีเนี่ยก็น่าจะเลขลงล่างก่อนนะครับเนาะ
เลขธูป เลขธูปอาจารย์ฟังจากอาจารย์นะคะท่านผู้ชม
อ่าลงล่างแหละครับมูซื้อ เอ นี่ เอ นี่มันเป็นตัวแรกมันก็น่าจะเป็นเลขหนึ่งคุกก็น่าจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นจังสี่ประมาณนี้ก็น่าจะแปดหนึ่งแปดสี่จังสี่เนาะนะครับเนาะติดอยู่สองคนก็น่าจะแปดสองตัวจังสี่หรือว่าแปดสองก็ได้นะครับจะแปดสองมันดังหลายนะครับ แม่มันนี่วิ่นเดี๋ยวเนาะ <laughs> อ่ะบ่เป็นยังไงยังไหวอยู่คนหลายนะครับมื้อนั้นเป็นลมอ่อนหลอดโอ้ยมันห่อนเนาะก็เลยเป็นลมนะครับเนาะนั่นแหละเลขกาจะ คิดว่าเลขอ่ะมีแปดนะอาจารย์ให้ว่าเลขน่ะน่าจะมีแปดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าปูขังไว้แล้วขังให้อยู่น้ำเฮาเด้อปูจะขังหม่องอื่นเด้เออจะขังออกเลยมีคนมาเหม็นว่าเป็นเล่าขังออกบอกพนักงานคือเหม็นอย่างสั่นเนาะบัดเนี่ย แต่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่างวดนี้เนี่ย ตอนเลขออกแล้วแล้วมันดังคักแล้วมันอันเนี่ย ผมกับว่าขั้นขอปูเลยตอนนี้ผมบอกขั้นขอให้เลขเข่าด้วยซ้ำเพราะผมคิดว่าเข่าคักหลายมันก็ซื้อบ่ได้มันก็บ่ค่อยมีประโยชน์หยังนะครับแต่บัดนี้พี่น้องก็เลยว่าเอ้าบ่ได้ซื้อก็สร้างให้เขาไว้ก่อนขอรถอาจารย์ผมก็เลยบ่นแล้วก็เลยไปบ่นปูแล้วมีร่างสังหรณ์แล้วว่าปูเอ้ยขอให้เขาเด้อตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะขอให้แค่เขารูดวันนี้ผมก็เลยไปขอปูไหมแล้วว่าเอ้าเอา ซื้อได้บ่ได้ก็สร้างขอให้เขาไปก่อนเนาะเพื่อได้ประกาศบารมีปูนะครับปีนี้กับปีพญานาคปีของปูเลยนะปีมะโรงเป็นเลขของปู่ด้วยซ้ำปูจะแพงฤทธิ์อยู่แล้วผู้ใดว่ามีโชคกับไปตรงปูองดำนะครับบอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่เราก็ขอเอานะครับเนาะคันจะบ่นกับบ่นเลยผลไม้เก้าอย่างยังสี่ก็ได้หรือว่ามะขามหวานกับข้าวเหนียวฮ้อนๆที่ผมบ่นงวดก่อนนะครับน้องกับถวายแล้วล่ะแล้วกินจนเยี้ยแล้วล่ะนะครับ เออ กะก็เลยไปขอปูแล้วมีร่างสังหรณ์แล้วว่าแปดจะมาอยู่นะครับเนาะตอนแรกนี่ไม่ได้ขอจังสั้นนะ หลายคนก็ว่าอาจารย์ซื้อบ่ได้ก็สร้างดอกให้มันเข่าไปโลดอ่าอย่างน้อยก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ผมก็เลยไปขอแล้วให้มานะครับเนาะเพราะว่า งวดนี้มาก่อนงวดหน้าจังว่ากันเพราะว่างวดหน้ามันจะดังมากคันงวดนี้เข่านี่งวดหน้าเนี่ยเขาสิย่านเลยย่านฮอดมือไต่ครับปะเนี่ยนะคันเขางวดนี้งวดหน้านี่เจ้ามือสิย่านฮอดมือไต่ผมกล้าเว้าได้เลยนะครับเนาะ น้องไปเงี้ยวบ่ อ่ะเปิดทางให้น้องหน่อยนะครับเด้อ กะคันเขางวดนี้ผมคิดว่าผมบอกปูว่าขอลางก่อนอย่าให้รุ่นตะบนหลาย รุ่นตะบนแหละไม่เงียวมันสิหยอดแล้วครับมือน่ะ อ่ะเอาล่างก่อนเลยคือยังงวดเก้าหนึ่งอ่ะล่างแปดหนึ่งเฮ้ไปก่อนเลยเนี่ยนี่คือว่าแปดหนึ่งดูเถอะ แปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดสี่แปดศูนย์สี่คู่อย่าตัดออกใครรูดได้รูดนะครับเนาะอ่าแล้วก็เลขทูบนะครับวันนี้จะยกมือเลยนะครับเนาะเอา
อาจารย์จะยกมือนะคะท่านผู้ชม
อ่ะให้ท้องตามนะครับเด้อ ผู้ข้างหลังเพิ่นสิบ่ได้ยิน
แปด เก้า สาม อ่าได้แล้วนะคะสำหรับเลขธูปนะคะ
นั่นละเลขทูบนะครับแล้วเลขเขาจะมีอยู่สองชุดระหว่างทูบปูกับนี่
แปดเก้าสามนะคะ
ซึ่งงวดนี้ทูบปูน่ะ ผมบอกว่าตัวแรกอ่ะเขาเลขจะ
แปด เก้า สาม อ่าได้แล้วนะคะสำหรับเลขธูปนะคะ
นั่นละเลขทูบนะครับแล้วเลขเขาจะมีอยู่สองชุดระหว่างทูบปูกับนี่
แปดเก้าสามนะคะ
ซึ่งงวดนี้ทูบปูน่ะ ผมบอกว่าตัวแรกอ่ะเขาเลขจะนะครับก็คือตัวนั่นเลยผมห้องเกือบตายเมื่อนั้นแต่ตัวที่สองเนี่ยปูไม่ให้ตรงกันงวดนี้เพราะว่า มันกะซื้อว่าได้คือเก่านะครับตัวตัวคู่แรกนี่ เลขของในในหลวงเนี่ยผมปล่อยแต่มือแรกผมนี้ถ้าไปเบิ่งคลิปผมปล่อยเลขนี่ไปเลยมือน่ะนะครับแล้วผมก็เศร้าเอานะครับผมก็เว่าเรื่องอื่นไปเลย ในทูบนี่เขาสามารถไปตัดเหรียญได้แต่ว่ามันก็อันคือเก่าเลยพี่น้องเออแล้วก็เอารุ่นล้มก็เอารถเด้อส่วนไผว่ามีเลขซื้ออีหลีนี่ ผมซื้อรถมาใหม่นะผมอ่านซื้อเลขผมได้ได้รถใหม่เลยผมอ่างจังน้อยมาเนี่ย มาอย่างดอกรถมือสองดอกครับออกมาแก้น้ำนะครับเลขทะเบียนมาเจ็ดสามศูนย์หนึ่งเด้อฮะผมมีตัวซื้ออีหลีนะครับเนาะเออคิดยังบอกกับซื้อเลขรถนี่แหละนะครับเนาะ อ่าเมื่อนั้นผมก็ถือเล่าได้เจ็ดสามนะครับย้อนเลขรถนี่แหละนะครับ
คิดอะไรไม่ออกซื้อเลขรถวสันนะคะเป็นตัวเลขที่อาจารย์
เอา แล้วก็งวดนี้มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่เพชรบุรีออกข่าวพร้อมนะครับคุณปอนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านบาทก็ดีใจอยู่ตอนแล้วเขาไปสัมภาษณ์แล้วแล้วก็ว่าถึงน้ำอาจารย์นอตตี้เออก็ดีใจอยู่ได้เพิ่นบอกถึงอยู่นะครับแล้วกับเจโบโคราชนะครับเจโบถึงเจ็ดล้านงวดนี้นะครับเนาะอ่า ถ้าไผได้เบิ้งไล่มือแล้วนั่งอยู่นี่เลยแล้วมาเหมา ลงท่านใจนะครับเป็นยังมันคือถึงหลายทุนมันหลายครับพี่น้อง เขาถือหาบาทที่บาทก็เอาแล้วเนาะเออ นะครับทุนเพิ่นเพิ่นเล่นเพิ่นถือหลายนี่งวดเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็เหมือนหลายเด้คันกี่ถือเจ็ดล้านนี่มันต้องซื้อประมาณตัวละแปดหมื่นหมดเด้
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ คอมเมนต์ให้หน่อยนะคะท่านผู้ชม
สองหมื่นสองหมื่นแต่ละเจ้าของแถนะแต่ว่าเวลาบ่ถือนี่ก็หนาวคือกันเพราะว่าไปกับบนล่างกันสามแสนกว่าบาทนะครับเป็นอย่างคือหูที่ผมก็เคยซื้อกัน แต่ว่าผมเหมือนว่าถือ ผมมีแต่เหมือน ในหลักการพนันครับเป็นการเสี่ยงดวงนะครับโปรดกะจะให้เจ้าของเดือดร้อนซื้อหยังก็เลยให้ดูกำลังทรัพย์ทุกอย่างมันอยู่ที่ดวง
ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่แม่นว่าเลขผมเขาเลยที่ถือเห็นบ่นั่งอยู่เนี่ยผู้บางคนบ่คันถือน้ำผมก็มีหัวก็หูจักก็มี เห็นเขาดังงวดใดกูซื้อนะมันตายโลดอ่า งวดเมื่อกี้กูว่าซื้อเอาเก้าเจ็ดนี่ว่าสิออกว่าออกกันแล้วปะเนี่ยก็จะเปิดดวงให้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไหว้ปู่แล้วก็เปิดดวงให้ มีไผสิถามหยังอีกบ่ นะครับเพราะคนมันหลายผมใส่เวลาแป๊บเดียวนะครับปกติผมเว้าสามชั่วโมงกับไปแล้วเด้ อ่ะอ่านเนี่ยเพิ่นจะเข้าด้วยเพิ่นใส่ซองมาให้เนี่ยครับเมื่อกี้กะให้ผมหมื่นหนึ่งอยู่หันแม่เราถือ จักเฮ้ยเกือบล้านเราเลยให้หมื่นหนึ่ง้
โอ มีคน
ลาม่าผมแปดสิบเก้าปีถูกล้านสี่นะครับงวดนี้อาม่าอาม่าเอาเงินใส่มือให้หาหมื่นนะครับ
ค่ะ อาม่านะคะถูกทุกงวดนะคะอาม่า
อันนี้แปดสิบเจ็ดป่ะโอ้ผู้เมื่อกี้ป่ะผู้ที่ให้หมื่นหนึ่งแปดสิบเจ็ดปีพี่น้อง
งวด วันนี้ก็ถูกนะคะเป็นล้าน
อันนี้นางสาวอ่านมาอย่างไงอัมพันธ์ กับสุธิพรนะครับร่วมทำบุญค่าน้ำค่าไฟอนุโมทนาบุญด้วยนะเออมีหลายคนดูย้ายรัตดานางสีไว้ นายบุญมีนะครับแม้ผมอ่านตรงสือบอก นะคุณแม่ผ่านนะครับหนึ่งพันบาท คณะลูกศิษย์จันทบุรีนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับแล้วก็ บริจาคทำบุญออลตี้ห้าร้อยครูสุริยงแม่ตังนะครับนางสาวชุติยานะเดี๋ยวผมไปอ่านอีก
แม่ตัง
เอา
เอฟ ซี เจ๊ตังใช่ไหมคะที่มาทักทายวันนี้เนาะ
อันนี้จาก อุสานะครับคุณอุสาร่วมทำบุญนะครับเนาะ ครับผมวะ อ่าคุณนงนุชร่วมทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟ สามพัน บาทนะครับเนาะจากการลูกศิษย์ทุ่งคำสกลนะครับร่วมทำบุญ หนึ่งพันสามร้อย บาทอ่ะอนุโมทนาสาธุน้ำกันครับ
สาธ
กะมาแล้วเมื่อนี้กะช่วงสุดท้ายแล้วกะขออวยพรให้ทุกคนที่อยู่นี่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภน้ำกันเด้อเหมือนหนีเหมือนศีลเด้อ
ุ สาธุสาธุสาธุ
โอ้ ส่งส่งต่อมาเลยป่ะครับ แม่ทำไมได้ให้เยอะจัง สามพันแม่ถูกเยอะเหรอ หลักแสนเนาะสาธุบุญเลยนะครับแม่เด้ออันนี้ก็หมื่นหนึ่งของคุณธีรชัย นามสกุลยังเนี่ยทิมสืบบ่ครับ คุณธีรชัยนะครับร่วมทำบุญหนึ่งหมื่นบาทอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
สาธ
ถือหลายบ่ครับคือุได้เห็นหลายเนี่ย อ๋อเก้า สาธุอนุโมทนาบุญ อันเอามาน้ำน้องนะครับ อันนี้ก็คนแม่นะครับสามพันสี่พันกว่าบาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ
สาธุอ่ะท่านผู้ชม
นางโชสีนะครับอีก สองพัน บาทนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ยังก่อน โอ้สาธุนะครับอนุโมทนาบุญน้ำเด้อครับเด้อ อ่ะ ครับมา
วันนี้นะคะ แต่ละวันมีเอ่อทุกวันนะคะ
มาเลยครับ
ก็จะมีคนมาร่วมทำบุญตลอดนะคะ
อุ้ย เป็นตัวแทนสองหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง
ป้าด
อยู่ต่างประเทศที่เราถือหลายป่ะครับ สองแสนกว่าบาทอยู่ประเทศไหนนะครับ อยู่ประเทศจีนไหมบัตรที่เนี่ยว่าวจีน
อยู่ประเทศจีนถูกสองแสนกว่าบาท
อ่ะมาครับ
<laughs>
อ่ะ
ถ่ายรูปกับอาจารย์เป็นที่ระลึก
ขออนุญาตให้ลูกไปเพื่อนเลยนะครับเด้อ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเด้อสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ
สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะคะ สาธุ
ครับจับซอยกันนะพี่น้อง
อ่ะดีใจกับผู้ที่โชคดีนะคะท่านผู้ชม
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับพี่เด้อสาธุว่านายเอาสองล้านเด้อบัดนี้
ใครยังไม่โชคดีก็กดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีเด้อพี่น้อง ตัวเลขของอาจารย์ก็ซื้ออะไรก็
นะครับโอเคเนาะผู้ใดบ่คันได้สองพันกับจังหวะจังยืน
ขอให้มีแปดนะคะ
ให้อาจารย์ที่หลังนะครับเนาะนะครับกะสำนักเข้าว่าได้เน้นนะครับถือเลขเขาเก็บไปใช้นี่ก็ได้นะครับไม่ต้องเอามาให้อาจารย์ก็ได้เด้ออาจารย์ก็แจกฟรีถ้าถือหลายคือเพิ่นยังเอามาให้ถือห้าบาทสิบบาทบ่ต้องเอามาเด้อนะครับเนาะเก็บไปใช้ซะ ผู้ลางคนถือสามร้อยเอาให้อาจารย์สองร้อยมานะโอ้ยเก็บไปใส่ซะเด้อนะครับ อ่าถือรักล้านยังเอามาเด้ออ่ะกะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูเนาะบัดนี้เนาะบ่มีใครถามหยังแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวไหว้ปูพร้อมกันครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สรุปนะคะ เป็นตัวเลขของอาจารย์นะคะ ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดนะคะท่านผู้ชม ซื้ออะไรก็ได้ให้มีแปดนะคะแปดหนึ่งแปดเจ็ด
อ่ะพอนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ
แปดสี่แล้วก็แปดศูนย์นะคะ สำหรับเลขทูบนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แปด แปดเก้าสามนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พระโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กล่าวตามอาจารย์เด้อกายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อานันตานคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อานันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจาจิตตัง
วาจา จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานคราช
องค์ดำแสนสิริจันทรานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปูเชมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาลาโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ขันธปริตัง
ขันธปริตัง
บอกซื้อนามสกุลบ้านเลขที่คอพอดบอกยาวๆเด้อ
ข้าพเจ้านางสุภลักษณ์ โสภากรขอพรโชคลาภจากปู่ขอให้มียอดไลค์ยอดแชร์ ยอด subscribe แล้วก็ขอให้ยอดวิวเฮงๆปังๆ ขอให้ถูกหวยให้มีรางวัลใหญ่ขอเป็นรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุ อ่ะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอพรเอานะคะ
คอเงาๆครับ
ขอเด้อพี่น้องนะ
ได้ทาแล้วกะคุ้มเยอะดอกนะครับเนาะ กะคือจังบอกครับปูคัดคนเด้อการจะถือเลขน้ำเล่านี่หนึ่ง
ดูบรรยากาศนะคะ อืม
ใจต้องศรัทธาก่อน ผู้ใดว่าศรัทธาหรือว่าอุ้ย
คนหลายเลยนะคะท่านผู้ชม
มันสิถือบ่เขาจะไปตั้งคำถามนะเขาตั้งคำถามเนี่ยเขาจะบ่ถือนะครับเคสการซื้อเลขเนี่ยซื้อไปโลดถือบ่ถือกะบ่ถือวันนี้เขาเอาวันหน้าครับอ่าเช่นว่าโอ้ยขนาดอาจารย์เราหลุดเลยเราดังครับเก่างวดหน้าครับบ่มีหยังคือยังว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์น่ะ คนเนี่ยตามผมหลายและเลขงวดนั้นผมบ่เข้าเลย คนก็ด่าผมว่าสั่นพอด่าแล้วผมก็บอกปูเลยเอาซุ่มที่มันด่าผมเนี่ยซุ่มที่มันบ่ศรัทธาเนี่ย
สรุปเลขธูป แปดเก้าสามนะคะสำหรับเลขธูปนะคะท่านผู้ชม
ถ้ามันเศร้าสื่อน้ำผมมือใดออกให้มันเบิงงวดเก้าหนึ่งหนึ่งท่านว่าเนี่ยเห็นบ่พอมันเศร้าสื่อน้ำผมประกาศเลยว่า
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
เลขเข้ามีเก่างวดนั้นเก้าบนเก้าล่างเจาะเก้าหนึ่งพอหลายคนก็ได้